กัดไม่แม่นว่ะกัดทุกไม้เลยนะแม่งกัดไม่แม่นว่ะ กัดไม่โดนเบ็ดตักไม้ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ยโดด แรงดีแรงดีแรงดี โอ้ยแรงดีแรงดีแรงดี มาแล้วใส่สวยใส่สวย ใส่สวยอุ้ย ดีนะหลุดข้างบนครับเกือบไม่ได้ อุ้ยใหญ่ ใหญ่ กัดไม่โดน นี่ไงโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดดอย่างสวย โอ้ย โอ้ว้าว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 ใจเย็นใจเย็น ทำท่าจะเข้าอ่ะอุ้ยออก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 ขวาออกขวาออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายไม่ใช่ออกขวาพูดผิด ออกซ้ายเฮ้ยเอาสวิงให้หน่อยดีตัวนี้ใหญ่ว่ะ นู่นน่ะข้างในน่ะ เออ ได้ยังได้ยังเดี๋ยวหลุด ตัวนี้ใหญ่ เร็ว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  เดี๋ยวหลุด มายัง จุ่มเลย โอ้โห หุยหลุดจริงด้วย โอ้โห
ถึงแล้วนะ